TikTok จ่อแบนเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี สตรีมสดเริ่มเดือนหน้า จากการสืบสวนของสำนักข่าว บี บี ซี News พบว่ามีวิดีโอจาก TikTok หลายร้อยบัญชีที่เผยแพร่จากค่ายผู้ลี้ภัยซีเรีย โดยเนื้อหาภายในวิดีโอเป็นภาพของกลุ่มเด็กๆกำลังร้องขอรับบริจาค บางรายอาจได้รับเงินบริจาคสูงสุดถึง หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าราว สามหมื่นแปดพัน บาท แต่เมื่อถึงขั้นตอนการถอนเงิน TikTok กลับคิดค่าธรรมเนียมสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยให้เหตุผลว่าเนื้อหาประเภทนี้ไม่ได้รับอนุญาตบนแพลตฟอร์ม TikTok เองก็มีกฎสำหรับผู้ใช้อยู่แล้วว่าต้องไม่เรียกร้องขอของขวัญโดยตรง ทางนี้เพื่อป้องกันอันตรายและการแสวงหาประโยชน์จากเยาวชน พร้อมออกแถลงว่าในอนาคตฟีเจอร์การมอบของขวัญหรือการใช้วิดีโอเพื่อสร้างรายได้ จะสามารถทำได้เฉพาะผู้ที่บรรลุนิติภาวะเท่านั้น และอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า จะเริ่มจำกัดอายุผู้ใช้งานสำหรับสตรีมสดค่ะสำหรับแพลตฟอร์มอื่นๆอย่าง Facebook Instagram หรือว่า YouTube ก็มีการจำกัดสิทธิการสตรีมสดสำหรับผู้ที่อายุต่ำกว่า สิบสาม ปี ซึ่งรายงานที่ออกมานี้ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่า TikTok จะมีกฎบังคับใช้ในรูปแบบใดค่ะ